สวัสดีครับผมสำหรับช่องคุณยายบัวลอย Family นะครับวันนี้นะครับหลังจากที่ ทีมงานนะครับกลุ่มช้างวังทะลุนะครับได้หยุดไป สี่วันนะครับวันนี้ก็กลับมาทำกิจกรรมต่อนะครับ วันนี้ก็ นะครับกลับบ้านเร็วกว่าปกตินิดนึงนะครับ นะครับคุณลุง มาก่อนแล้วนะครับคุณยายบัวลอยน่าจะปิดท้ายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับใจดีนะครับเหมานะครับอาหารช้างนะครับเป็นร้อยตะกร้าเลยนะครับทำให้นะครับ น้องช้างได้กลับบ้านเร็วกว่าปกตินะครับ พระอาทิตย์ยังอยู่สูงทีเดียวเลย เดินไปแล้วกี่เชือกประมาณสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเชือกนะครับ ที่เดินกลับมาวันนี้ครับ ยี่สิบเอ็ดเชือกแล้วก็นะครับ สามสาวดาวซิ่งนะนะครับแล้วก็ เพื่อนอีกประมาณสิบเชือกเนาะนะครับก็พักอยู่ที่วังทะลุเลยนะครับ ไม่ได้เดินกลับบ้านเนาะนะครับ ก็พี่ควานก็ เฝ้าทั้งวันทั้งคืนนะครับอยู่ที่วังทะลุนะครับ นี่นะครับมีตัวเล็กด้วยนะครับตัวเล็กชื่ออะไรครับผม พร้อมทรัพย์นะครับน้องพร้อมทรัพย์นะครับ วันนี้โอ้โหจูงพี่ควานเลยนะครับผมปกติควานจูงครับผมวันนี้น้องพร้อมทรัพย์จูงพี่ควานครับผม ก็หลังจากพักไปสี่วันนะครับวันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นวันแรกที่ได้มาร่วมกิจกรรมที่วังทะลุอีกนะครับ แถมยังมีนะครับ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะครับมาเหมานะครับอาหารช้างไปอีกอันนี้นะครับ ฟ้าใสครับผม นี่มานะครับผมคุณยายบัวลอยนะครับ พ่อควานเดินนะครับ คุณยายบัวลอยก็เดินตามชิวๆเนาะนะครับวันนี้กินอาหารเยอะน่าจะอิ่มเนาะนะครับ มี เอฟ ซี ใจดีนะครับเหมาตั้งแต่ กลางวันเลยนะครับผม นี่ปิดเชือกนะครับสามปิดท้ายนะครับสามเชือกสุดท้ายนะครับ กลุ่มช้างนะครับวังทะลุนะครับ โอ้โหครับสามเชือกนะครับเดินทีเดียวนะครับ เต็มถนน เลยนะครับผมปิดหนึ่งเลนหนึ่งช่องจราจรเลยนะครับ มีแต่นะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ก็เดินทางมาได้หนึ่งกิโล กว่าๆแล้วนะครับผมก็ยังเหลืออีกหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับจะถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินตามคุณยายไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ อ่านะครับคุณยายบัวลอยนะครับปิดท้ายขบวนอีกแล้วครับผมทุกวันนะครับประจำเลยนะครับก็เชือกแรกก็น่าจะถึงหมู่บ้านแล้วเนาะนะครับคุณยายบัวลอยก็เป็นเชือกสุดท้ายนะครับ ก็ยังเหลือระยะระยะทางนะครับอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงหมู่บ้านเนาะและถึงที่พักแล้วนะครับ วันนี้ก็ กลับเร็วก็นะครับไม่ได้รีบสักเท่าไหร่เนาะนะครับเดินไปเรื่อยๆครับผม อีก กิโลหนึ่งก็ถึงบ้านแล้วนะครับคุณยาย นะครับก็ถึงที่พักไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเร็วกว่าทุกวันเลยนะครับก็มีนะครับ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะครับก็นะครับ ช่วยนะครับเหมานะครับอาหารช้างนะครับสำหรับนะครับ ช้างวังทะลุนะครับ เป็นร้อยตะกร้าเลยนะครับผมก็เลยนะครับได้กลับบ้านเร็วครับวันนี้ เดี๋ยวพ่อควานนะครับจะทำการนะครับ ผูกคุณยายบัวลอยเนาะนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็นะครับ รักช้างสงสารช้างนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ ช่องคุณยายบัวลอย Family นะครับแล้วก็นะครับกดนะครับติดตามเพจนะครับ Facebook นะครับคุณยายบัวลอย Family ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับก็นะครับจะขึ้นเตือนให้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ทราบเนาะนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องลาก่อนกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ